ข่าวด่วนครับทุกคน ตอกย้ำกับกระแสเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ ล่าสุดทั่วโลกจับจ้องค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมากเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายตอนนี้นะครับต่างชาติหลายช่องเริ่มเอาไป reaction กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห หลายช่องเนี่ยก็ตกใจนะครับว่าเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ใน เอ็ม วี ของบอสโจด้วยนะครับเขาก็บอกว่าโอ้อุ๋งอิ๋งนะครับ Amazing นะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่งเห็นเพลงน้องเนี่ยปล่อยออกมา ล่าสุดเป็นคิวของพ่อโจครับกับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายตอนนี้กำลังกระแสมาแรงกันเลยทีเดียว ปล่อยภายในไม่กี่ชั่วโมงครับ ตอนนี้ทะยานสู่ ห้าแสน วิวแล้วนะครับ วันนี้มาลุ้น หนึ่ง ล้านวิวกันเรียกได้ว่ากลุ่มบ้านคิวกลุ่มบ้านฮักบอสโจเนี่ยก็กำลังคึกคักมากๆ เข้ากันไปชมเข้ากันไปเชียร์แบบเยอะมากๆสำหรับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ต้องบอกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยบอสโจใส่ซับให้ด้วยนะ เพื่อคุณผู้ฟังเนาะต่างชาตินะครับ ใส่ซับเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยเพื่อที่จะแบบว่าเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องบอกได้ว่าถือได้ว่าช่อง สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยก็เป็นผู้นำเลยนะกับการใส่ซับคำพูดต่างๆคำร้องต่างๆครับทุกคนซึ่งชาวต่างชาติเวลาไป reaction เนาะก็จะทำให้แบบเข้าใจง่าย แล้วก็เหมือนกับเอาวัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยไปเผยแพร่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่ามาแรงต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้อุ้มอิมจะสังเกตได้ว่าคนที่มาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิมเอง หรือเข้ามาคอมเมนต์นะครับในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเราจะเห็นคอมเมนต์ของต่างชาติด้วยนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับก็ถือว่าตอนนี้ต่างชาติเข้ามาจับจ้อง อย่างที่อุ้มอิมบอกครับว่าทุกวันนี้นะครับมุมมองของการอยู่ค่ายเพลงเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เรียกได้ว่าคนที่อยู่ค่ายเพลงแบบไม่ใหญ่ก็สามารถดังได้นะ ขึ้นอยู่กับศิลปินขึ้นอยู่กับ การบริหารของค่ายเพลงนั้นๆครับทุกคนเมื่อก่อนเนาะถ้าเราอยากจะไปเป็นศิลปินเนี่ยเราก็จะอยากไปอยู่ค่ายเพลงที่ดังๆมีชื่อเสียงใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้อุ้มอิมมองว่าไม่ว่าจะอยู่ค่ายเพลงไหนนะครับก็สามารถดังได้จริงๆนะทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น มีเพลงหนึ่งครับที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดเป็นเพลงของผู้ชายเนาะที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ ออกแนวลูกทุ่งหน่อยครับ ตอนนี้ทะยานสู่ ยี่สิบสี่ ล้าน ซึ่งเขาเนี่ยมาในสายเพลง cover แล้วก็เปิดช่องของตัวเองด้วยนะครับ เปิดช่องเล็กๆของตัวเองครับ ก็สามารถดังได้แล้วตอนนี้นะครับ คนต่างชาติก็ไป react เยอะมากๆนะครับทุกคนก็สำหรับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเนาะโอ้โห เมื่อเช้านี้อุ้มอิมก็ได้มีการ recap ไปแล้วนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่า เอ็ม วี เนี่ยเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็เนื้อร้องต่างๆที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา คือถือว่าเยอะเลยนะ อย่างท่อนของบอสโจเนี่ยที่ร้องต่อจากพี่เพชรสหรัฐเนี่ยท่อนนั้นก็คือเป็นท่อนที่กินใจใครหลายๆคนนะครับ ซึ่งบางคนบอกว่าเออจะไม่เชียร์แล้วแหละเพลงบอสโจเนี่ยนะครับจะไม่ปั่นวิวให้แล้วแหละใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นะทุกคนทุกคนแบบหันมาโฟกัสที่เพลงบอสโจนะครับว่า เพลงเพราะแล้วก็เนื้อหาดีเนื้อหากินใจนะครับซึ่งเหมือนบอสโจก็รอเซอร์ไพรส์แฟนคลับเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะได้แบบว่าเออมาปั่นวิวมาชมวิวมาช่วยกันแชร์ช่วยกันเชียร์นะครับแล้วก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรแพงอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยซึ่งต้องบอกว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครเล็กๆนะครับที่ออกมาไม่กี่วินาทีแต่ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยปลื้มใจหนักมากเพราะว่ารอยยิ้มของน้องเนาะใน เอ็ม วี ก็คือแบบว่าทำให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนี่ยโอ้โหได้เข้าไปดูได้ไปชื่นชมนะครับก็จะได้เห็นหลากหลายมุมมองใน เอ็ม วี ไม่ว่าจะเป็นเห็นย่าสุภาพด้วยนะครับเห็นออมแอมเห็นพระเอกรถแห่นะครับที่มาร่วมแสดงด้วยต้องบอกว่าน้องออมแอมแสดงดีมากนะทุกคนเนาะในในช่วงที่น้องร้องไห้เนี่ย คือเขาไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมนะทุกคนปกติเราจะเห็นน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยมีน้ำตาเทียมเอาไว้ให้ ทางศิลปินตลอดแต่ วิดีโอนี้หรือว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับน้ำเพชรสตูดิโอคือไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมเลยเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าน้องออมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ยอินแล้วก็พี่เพชรสหรัฐเนี่ยแบบว่าส่งส่งกันแบบดีมากๆเลยนะครับส่งแบบ เนื้อหาส่งส่งการแสดงให้กันน่ะทำให้ออมแอมคือร้องไห้ออกมาโดยอัตโนมัติเลยคือแบบ ไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็ต้องบอกว่าเพลงนี้ คุณภาพอีกแล้วสำหรับบอสโจที่สร้างขึ้นมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทางบ้านเนี่ยได้รับฟังการรับชมกันครับทุกคนคุ้มบอกเลยว่าคุ้มครับนะคุณภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ต่างชาติหลายประเทศมากๆที่จับจ้องเนาะจับจ้องช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยเพื่อที่จะไป reaction กันเพื่อที่จะเอาไปแบบพูดถึงกันนะครับอย่างน้อยแหละทำให้ หมอลำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเนาะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้แบบโอ้โหพ่อค้าแม่ขายมาขายกันในงานหมอลำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเนาะดีมากๆแล้วก็ตอนนี้ถือได้ว่า ชาวต่างชาติคิดว่านะอยากมาดูหมอลำของประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวเริ่มต้นเลยจากจากพี่ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะที่เขาเคยมาดูหมอลำมาดูอุ๋งอิ๋งนะแล้วเขาแบบปลื้มมากแล้วก็ไปพูดต่อทำให้ตอนนี้คนญี่ปุ่นนะครับอยากมาดูหมอลำบ้านเรามากยิ่งขึ้นครับทุกคนโดยเฉพาะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกต้องบอกแบบนั้นเลยเพราะว่าตอนนี้คือกระแสของเขาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบเนาะขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนเสียงอีสานในสมัยก่อนครับทุกคนเนาะเพราะว่า สมัยก่อนเสียงอีสานเนี่ยทุกคนสมาชิกในวงเนี่ยคือดังหมดทุกคนเลยนะเปรียบเทียบตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เหมือนในยุคนั้นครับที่ทุกคนที่อยู่สมาชิกในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่ามีชื่อเสียงกันหมดเลยอย่าง ยกตัวอย่างเช่นน้องป๋อมแปมที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะตอนนี้ก็คือโอ้โหไปร้านอาหารใช่ไหมครับคนจำได้แล้วเขาเลี้ยงนะครับแล้วก็มีใครอีกอ่ะพี่ละน้อยที่ไปทานอาหารแล้วก็เจ้าของร้านเลี้ยงนะซึ่งจำได้ว่าอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้คือเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนปรากฏการณ์จริงๆแล้วก็ต้องบอกได้ว่านะอ่าช่วงนี้คือตั้งแต่ เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยปล่อยออกมา แล้วก็ตามด้วยยืนหนึ่งแม่นเขาอ่ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายปล่อยออกมาครับทุกคนสิ่งที่คุ้มค่ามากที่สุดนั่นก็คือการจ้างอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจไปเป็นพรีเซนเตอร์เนาะต้องบอกว่าโลโก้ที่ขึ้นมาของกังนัมคลินิกเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือเจ้าของคลินิกปลื้มใจหนักมากครับ เพราะว่าได้เข้าไปอยู่ส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี นั่นคือเป็นสปอนเซอร์ในการสนับสนุนใช่ไหมครับ แล้วต้องต้องสังเกตได้ว่านะ ตอนนี้คือกังนัมคลินิกเนี่ยโอ้โห มีคือคนที่แบบว่าติดตามอุ๋งอิ๋งติดตามบอสโจเนี่ยก็ไปใช้บริการนะ เราได้เห็นทางแฟนเพจเขาลงแบบเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ตอนนี้คิดว่าสปอนเซอร์หลาย ๆ ตัวเนี่ยหรือว่าพรีเซนเตอร์หลาย ๆ ตัวกำลังติดต่อเข้ามาอย่างแน่นอนเห็นหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะ ว่าอาจจะมีเซ็นสัญญาอีก หนึ่งถึงสอง ตัวเลยก็เป็นได้สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนาะแล้วก็รอติดตามกันเลยครับทุกคนเร็วๆนี้คิดว่ากังนัมคลินิกเนี่ยน่าจะพาพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งไปถ่ายแบบเป็นรูปโปสเตอร์เนาะเพื่อที่จะไปติดตามคลินิกต่างๆ เขาเรียกว่าโอ้โหหลายสาขามากอยู่ตั้งอยู่ในเซ็นทรัลทุกสาขากันเลยก็ว่าได้ทั่วประเทศเนาะเราจะได้เห็นรูปของอุ๋งอิ๋งเนี่ย อยู่ในห้างทั่วประเทศกันเลย แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี รอคอยแบบนั้นนะครับ ก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ทางด้านบอสโจด้วยแล้วกันขอให้วันนี้เนี่ยเพลง ยืนหนึ่งเหมือนเขายืนมาเหมือนอ้ายติดในมาแรงนะครับเนาะบอสโจบอกแล้วว่าไม่ไม่ไม่ต้องการหรอกหนึ่งในมาแรงอ่ะให้ลูกสาวยืนยืนอยู่ไป แต่ของตัวเองเนี่ยขอแค่สองในมาแรงก็พอบอสโจบอกแบบนั้นนะครับเนาะก็ไปช่วยเชียร์ช่วยแชร์ช่วยดันเพลงนี้ให้ขึ้นสองในมาแรงกันในเร็วๆนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้ใครดูมิวสิกวิดีโอ ยืนหนึ่งเหม็นขาวยืนเมาเหม็นอ้ายแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิมข่าวกระแสด้วยนะคะ